แจกสูตรขาหมูเวียดนาม หั่นดีๆระวังบาดมือ
ถ้าเราหั่นร้อนนี่มันจะแตก
อ้อบาดจนได้โอ้โห
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับเชฟบอยเตอร์ใน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับเท้าตู่อีกแล้ว
EP นี้นะครับ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอาหารพิเศษซึ่งผมคิดว่าในเมืองไทยมีขายเฉพาะที่
วันนี้เท้าตู่จะมาแนะนำอาหารที่มีกินเฉพาะอยู่ในจังหวัดหนองคายนะมั่นใจนะ
หนองคายที่เดียวนะครับ เราเรียกมันว่าขาหมูเวียดนาม
มันคือขาหมูยัดไส้เวียดนาม
ขาหมูนะฮะขาหมูตัวนี้ยังมีกระดูกเนื้ออยู่นะครับ
วิธีทำคือเอาขาหน้าหมูมาถอดกระดูกออก
ขาหมูตัวนี้เนี่ย เราเอามาลอกออกนะครับ
เห็นไหมถอดเสร็จมันก็จะเหมือนถุงเท้า
จนให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับถุงเท้า
แล้วเอาเนื้อกับกระดูกออก เหมือนถุงเท้าเลยเพื่อจะเอาไส้ยัดเข้าไปข้างในเลาะดีๆเลาะไม่ดีระวังบาดมันจะแตก
เราก็ลอกออกนะครับ ลอกออกจากเนื้อหมูที่เราได้เราไปทำอะไรครับ นี่ครับเนื้อหมูที่เราได้นะครับเราจากขานะครับ
วัตถุดิบต่อไปก็คือเนื้อขาของมันนั่นแหละ
เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับวัตถุดิบตัวนี้เป็นหูหมูนะครับ
นี่เลยหูหมูต้มสุกผสมเข้าไปมันจะได้เคี้ยวกรุบๆมาดูวิธีทำเอาเนื้อหมูเข้าเครื่องหั่นเสียก่อนก่อนจะบดไม่งั้นมันจะบดไม่ได้จากนั้นเอาหูหมูต้มสุกใส่เข้าไปใส่แล้วจะกรุบๆกรอบๆอันนี้เป็นเห็ดหอมกับเห็ดหูหนู
หูหมูนะครับมาบดใส่ไปเลย ลองเลยนะครับ
บดเข้าไปบดไปก่อน
ใส่ไป
บดหมูตามไป แล้วก็เตรียมเอาไปผสม
เนื้อหมูนี่ก็ใช้บริเวณเนื้อไส้ของขาหมูนะครับ
หมูบดออกมาแล้ว หลังจากได้หมูบดแล้วก็มาใส่ หูหมูที่เราซอยไว้เมื่อกี้แล้วก็ใส่เห็ดหอมกับเห็ดหูหนูลงไป เติมเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็มีเกลือมีรสดีมีพริกไทย
ซอสหอยนางรมนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่บอก
แล้วก็มีซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสใส่เข้าไปอยากรู้ใส่เท่าไหร่มาถามหลังไมค์นะ
มะกรูดนะครับ ใส่ช้อนเดียวพอนะครับอย่าใส่เยอะ
นี่แป้งเหนียว
มันเปลือง
หรือแป้งมันใส่เข้าไปให้มันเหนียว
จากนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าโดยไม่ต้องใส่ถุงมือ
มันน้อยฮะไม่ต้องเข้าเครื่องผสมนะครับ เผื่อใครอยากทำทานทำขายที่บ้านมาก
มันจะได้มีรสมืออันนี้ขอโทษด้วยนะไม่ได้ใส่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสกปรกแต่จริงๆมือเท้าสะอาดแล้ว
แล้ว เอาตรงนี้แหละ
เฉียบ
ใส่ไปเลยครับ
นำไส้ที่เตรียมไว้แล้วยัดเข้ามา
ใครก็ได้ขอยืมตาชั่งแป๊บนึง
ในขาหมูทอดกระดูกที่เราทอดไว้แล้ว
เนี่ยเรายัดแล้วปุ๊บ
นี่
ให้เราเอาลองนิ้วกำดูนะครับ
แล้วเราก็วัดดูนะจับดูให้มันเหลือจุกนิดนึงเพราะต่อไปเราต้องเอามันไปเย็บ
ให้มันเหลือเท่านี้นะครับ ให้มันเหลือเท่านี้ข้างบนครับ
ดีนะ เย็บแผลเก่งสมัยก่อนเท้าเรียนมา
พื้นที่ที่เหลือเนี่ยเราจะทำการเย็บ คล้ายๆเย็บแผลนะฮะ
เรียนคณะแพทยศาสตร์เลยเท้าเฮ้อไม่ใช่แพทย์สยา
เราได้ขาหมูใกล้แบบนี้แล้วนะครับ ไส้
เฉียบ
นะฮะ
มาถึงขั้นตอนการเย็บนี่เห็นไหม
ขาหมูเวียดนามจะมีไส้แบบนี้ข้างในนะครับ
ไส้ที่ทำมาก็เข้าไปอยู่ในขาหมูทั้งหมดแล้ว
ห่ออยู่ในขาหมู
เราก็เตรียมเข็ม
ทีนี้เราจะมาเย็บ
นี่นะเย็บเสร็จมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ
นะฮะคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งของการทำขาหมูเวียดนามครับ
อย่ายัดแน่นมากยัดแน่นมากเวลาเย็บ
ลักษณะของไม่ให้เข้า
ขาหมูมันจะแตกนี่เราก็สร้อยเลย ดีนะเท้าเคยเรียนคณะแพทย์มา
หลวมๆครับ
ไม่ใช่แพทย์ธรรมดาแพทย์สยา เล่นซ้ำแล้วเท้าเอ้าละลืมชอบมกนี้
ผมเคยสงสัยนะ ตอนผมเป็นเด็กอะ ว่า
แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับเย็บไปเรื่อยๆเย็บไปเรื่อยๆงี้
เราไปเรียนวิชาลูกเสือ ผมรู้แล้ววันนี้ผมรู้แล้ว
ขอบคุณคุณครูที่สอนวิชาลูกเสือมา
มันคือวิชาการผูกเงื่อน
เรียนลูกเสือมาจนแก่ก็ได้มาใช้ตอนนี้แหละนี่ทำเป็นเงื่อนแล้วก็เย็บ
ผมเพิ่งรู้ว่าการเรียน ลูกเสือเนี่ยมันมีประโยชน์ณวันที่ผมมาทำเนี่ย
เย็บไปเรื่อยๆเย็บไปเรื่อยๆนี่
การทำอาชีพแบบเราเนี่ย
สาธิตวิธีเย็บนานๆนี่อาชีพแบบผมนี่เย็บตลอดวิชาเงื่อนได้ใช้ ใช้มัดไส้กรอกบ้างใช้ทำขาหมูยัดไส้บ้างนี่ตัวนี้มันเป็นแผลก็เย็บอีก เย็บทั้งวันทั้งคืนถนัดเย็บ เย็บเสร็จแล้วจะเอาไปทำยังไงต่ออย่าลืมติดตาม EP
สวัสดี FC เท้าตู่มาอีกแล้ว กับแจกสูตรขาหมูยัดไส้เวียดนาม EP 2 ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากเราเย็บขาหมูเสร็จเราก็จะเอาไปนึ่งมาดูกันนึ่งแบบไหน เอาขาหมูที่ได้เนี่ยนะมาใส่ซึ้งซึ้งเราก็จะมี2อันอันแรกซึ้งใจอันที่สองซึ้งกาย <laughs> หมวดเชียบ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ แล้วเราก็เอาขาหมูที่เราเย็บแล้วใส่ไส้เรียบร้อยใส่เข้าไปอันนี้เท้าทำชุดนี้รู้สึกมันจะมีอยู่ประมาณ10ขาใส่ชั้นละ5ขาปิดฝาให้แน่น ทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงนะค่อยๆไฟอ่อนๆนะเดี๋ยวขามันแตก มาดูกันทีนี้นึ่งเสร็จแล้วขาหมูยัดไส้ของเราจะเป็นยังไง มันบวมหรือเปล่าเท้าไม่ได้บวมมันสุก สุกพร้อมกินพร้อมอร่อยแล้วแต่ยังกินไม่ได้ ก่อนจะกินเนี่ยพอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้อีกสัก3ชั่วโมง เอาตัวอย่างขึ้นมาก่อนนี้สุกเสด็จหลังจากนึ่งมา2ชั่วโมง เราก็เอาไปแช่เดี๋ยวอันนี้จะแช่ข่าเดียวให้ดูก่อนปกติจะแช่ในห้องเย็นแต่อันนี้แช่ให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะใส่ไว้ในช่องฟรีซนี่เรียบร้อยแล้ว ปิดไว้สัก3ชั่วโมงก็ได้อ่ะมาดูทีนี้เอาออกจากฟรีซ หน้าตาเป็นยังไงออกมาดู ออกมา นี่ เป็นยังไงขาหมูเวียดนามที่สวยงาม เรียบร้อย นี่ บอกทุกคนเลยนะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติเข้ากันเข้ากันไอ้ขาหมูเวียดนามเนี่ยมันจะเป็นขาหมูที่ต้องกินตอนมันมีอุณหภูมิเย็นนะอย่าเอาไปนึ่งหรือเอาไปเวฟใหม่นะมันจะแตกแล้วมันจะไม่อร่อย คือสมัยโบราณเนี่ยคนเวียดนามเนี่ยพอเขาทำขาหมูแบบนี้เสร็จใช่ไหมเขาก็จะเอาไปตากน้ำค้างน้ำหมอกให้มันเย็นๆแล้วเขาก็จะเอามากินเป็นการถนอมอาหารภูมิปัญญาของคนโบราณชาวเวียดนามเข้า แต่ทุกวันนี้ถ้าเอาไปตากน้ำค้างแมวก็คงเอาไปแดก <laughs> เฉียบ นี่แล้วเราก็มาจัดจานนะ จัดเสร็จแล้ว เราก็เอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคนละจวงสองจวง อันนี้เท้าแจกสูตร ถ้าทุกคนลองเอาไปทำขายดูราคาไม่ใช่ถูกๆนะจ๊ะ ราคาต่อ1กิโลกรัมเนี่ย กิโลกรัมละ350 บาท หวังว่าคนดูจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย เท้าแจกละแถวแจกให้กินละกินกินจวงจวงนี่ จริงๆ EP นี้มันยาวมาก เท้าตัดให้เหลือเท่านี้ เพื่อทุกคนจะได้ดูง่ายๆ และทำตามได้แบบไม่เบื่อ อย่าลืมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดหัวใจ กดแชร์ กดเป็นรายการโปรด กดติดตาม เท้าตู่อยู่หนองคายเหมือนเดิม ขอบพระคุณ บ๊ายบาย